ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ยิ้มยิ้มหวานเลย
ก็ใช่นะฮะ มีแบบไม่ใช่โดยบังเอิญงานบางงาน
อย่างทำไมครั้งนี้แบบถึงตัดสินใจว่าแบบออกคู่กัน
ตะกละค่ะ อยากอยากกินข้าว
เออ
จริงๆแล้วทางทีมงานเขาติดต่อกันมาก่อนครับหรือว่าพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
พร้อมๆกันนะครับแต่ถ้า
ตัดสินใจเลยไหมคะตัดสินใจเลย
ใช่ครับ
ใครตกลงก่อนคะ
ก็คุยคุยกันนะคะ
คือคอนเซ็ปต์มันดูค่อนข้างจะแบบว่าวาเลนไทน์ before วาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
พี่พี่แหนมคะ
หวานอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ผม มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องผมเห็นมีพี่ๆมากันเยอะก็เลยรู้สึกว่าอยากมาเจอด้วยครับ
เรียกว่างานนี้เป็นเหมือนแบบเป็น grand opening เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ไม่จริงๆก็เจอพวกพี่ๆหลายครั้งแล้วว่าผมก็บอกว่าผมก็สัมภาษณ์ไปบอกแล้ว
ไม่เคยเจอแบบพร้อมๆกัน
พอพร้อมๆกันนี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกใช่ครับก็รู้สึกเอ่อตื่นเต้นเหมือนกันกินข้าวไปมีคนมาถ่ายรูปด้วยไม่เคยเจอ
กำลังจะถามว่าดินเนอร์ท่ามกลางผู้คนเยอะขนาดนี้เป็นไง
ก็ดีแต่ถ้ากินด้วยกันก็จะดีมากเลยครับ
เขินไหมคะเขินไหมคะเขินไหมคะพี่แป้ง
งงงๆค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นตู้ปลานิดหน่อย ก็จริงๆคือก็คือรู้คอนเซ็ปต์ว่ามาทานข้าว แต่ก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออก็แปลกๆดี
พี่แหนม
แต่อร่อยอาหารอร่อยดีนะที่นี่ผมอยากให้ทุกคนลองมาครับ
เมื่อกี้วาเลนไทน์ร่วมกันหรือยังคะ
เซียโร่ ก็ ว่าจะไปเจอเที่ยวเล่นนิดนึงฮะแต่ว่ายังนึกไม่ออกเหมือนกัน
ไปกินข้าวดูหนังปกตินี่เหรอ
น่าจะมีที่กินข้าวไม่รู้ว่าวันนั้นผมอาจจะมีงานไปร้องเพลงนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะไปด้วยหรือว่าเขามีงานของเขาหรือเปล่า
อย่างคู่เราเป็นคู่แบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีซีนหวานๆอะไรอย่างเงี้ยไหมคะวาเลนไทน์
เรา ปกติผมไม่ค่อยเป็นคนที่แบบว่า มือหวานหวานอะไรมาก แบกดอกไม้เข้าร้านอาหารอะไรเงี้ยผมไม่เคยผมไม่เคยทำอะไรอย่างนั้นนะผม
จะลองทำดูไหมคะ
คิดว่าไม่ครับผม
พี่แป้งก็ไม่ได้คาดหวังใช่ไหมคะว่าอะไรหวานๆในวันวาเลนไทน์
ก็วันนั้นเป็นวันเกิดแป้งอะค่ะ
เอาแค่ในการรายการของฉัน
อะไรนะฮะ เออคิดคิดไปบ้างครับผม
พี่แป้งอยากได้อะไรอะคะ
ค่ะ
พี่แป้งอยากได้อะไรเป็นของขวัญ
อ๋ออยากรอดูมากกว่า
เออ
ต้องมีของชิ้นไหมคะพี่แหนม
ต้องสองชิ้นค่ะ
วาเลนไทน์ด้วย
ต้องสองชิ้น
ด้วย
อ๋อนะฮะ ว่าวันเดียวเนี่ยของเดียวก็กำลังดีแล้วนะฮะ
ไม่ได้อะ สองชิ้นน่ะ
ครับ ช้อนส้อมแล้วกันช้อนส้อมครับ
พี่แหนมบอกว่าตัวเองไม่ค่อยเป็นคนโรแมนติกพี่แป้งโอเคกับความไม่โรแมนติกของพี่แหนมไหมหรือหรือว่า
อุ้ยแป้งก็แมนแมนอยู่แล้วค่ะ อืม
แม่กับผมอีก
แฟนกับผมด้วย
ใช่ครับ
อย่างตอนนี้หลาย ๆ คนก็เออเห็นความสัมพันธ์น่ารักมากขึ้น เป็นยังไงบ้างคะพี่ ยังเกรงๆอยู่ไหมคะสองคน ยังเกรงกันอยู่ไหมคะ
ไม่แล้วฮะสนิทกันก็คือก็รู้จักกันมาแบบผมว่าจะปีแล้วอะฮะจริงๆก็เกินนะรู้จักกันมาหลายปีแล้วแต่หมายถึงว่าถ้าแบบ ที่เจอเจอกันบ่อยๆครับก็ ก็ <laughs> มันไม่น่าจะต้องเออเขินอะไรแล้วแก่แล้วอ่ะ
พี่แป้งดูพูดน้อยจังเลยค่ะ
อ๋อแป้งเป็นผู้หญิงค่ะ ไม่เงียบๆไว้ดีกว่า
พี่แหนมดูยิ้มหวานมากเลยอ่ะ
อะไรนะ ไม่ไม่ไม่รู้ปลาแซลมอนติดฟันป่ะไม่รู้เนี่ย
อย่างพี่แป้งเองตอนนี้สถานะเรียกว่าชัดเจนขึ้นหรือยังฮะ
ปกติ พี่แหนมบอกไปแล้วนะเป็นแฟน
อะไรนะ
อืม
โอ๊ยเขินอะตอบไม่ถูกอะแป๊บนึงนะ
เพื่อนสนิทเพื่อนสนิท
อื
วัน
ม
เออ
วันวันถ่าย เอ็ม วี บอกเป็นแฟนแล้วนะคะ
เรียกแฟนแล้วนะ
ก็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 เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ไม่เป็นไร ครับผมแต่ว่ามันก็หมายถึงว่าก็แหมก็สนิทกัน ครับ
อย่างอย่างพี่แป้งตอบตกลงพี่แหนม say yes เป็นแฟนไหมคะ
ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะ <laughs> ใช่ไหม
อยากได้ยินจากปาก
เออ นะ เรียกว่าอะไรนะ
พี่แหนมเรียกว่าอะไรนะคะ
เรียกอะไรดี ไม่รู้ ก็เรียกแบบที่เรียกอะครับผมก็ไม่ค่อยลีลาอะไรมากก็อย่างที่บอกก็อะไรอย่างนั้น
แฟนนะคะ
ใช่ใช่ฮะ
อ่าพี่แป้งล่ะคะ
อะไรนะคะแล้วแล้วแต่เขา
ตอบรับหรือยังคะ เออ งั้นถ้าจะเรียกว่าแฟนเลยได้เลยไหมคะพี่แป้ง say yes ไหมคะ
อะไรนะ
ถ้าตอนนี้เขียนว่าเป็นแฟน
นี่คืออะไร
ได้ คือถ้าเกิดว่าแบบว่า
เป็นแฟนกันพี่แหนม
เป็นแฟนเออได้ไหมคะ
ก็คบกันแหละ
เออ
อ่า
โอ๊ยทำไมมันยากจัง
ทำเหมือนแบบว่าเพิ่งเข้าวงการเลยอ่ะรู้สึก
ปกติไม่เวลาถามเรื่องความรักจะไม่ค่อยเขินขนาดนี้
อืม
ก็ปกติเป็นคนไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว
เออ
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 ตอนนี้คือเยอะมากแล้วจริงๆ
พี่แป้งเตรียมตัวเตรียมใจมามามาตอบขนาดนั้นไหมคะ
ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเลย
คือไม่คิดว่าจะโดนขนาดนี้ใช่ไหม
ก็จริง ๆ มาแบบแบงค์ๆอะค่ะ ก็ไม่คือไม่คือทางทางงานพี่พี่แหนมเป็นคนคุย ทีนี้เราก็คอนเซ็ปต์งานเขาก็จะรู้มากกว่าเรา เราก็ไม่ค่อยไม่ค่อยทราบเท่าไหร่รู้ว่าต้องมากินข้าวแค่นั้น
อย่างเท่าที่คุยกันคบกันศึกษากันเป็นไงคะดูแบบเข้ากันได้ไปด้วยกันได้แล้ว
ก็โอเคนะฮะก็กำลังโอเคนะ ไม่รู้ว่าเป็นไงอนาคตไม่อยากคิดอะไรมากผมว่า
สำหรับพี่แป้ง
enjoy ชีวิตแบบ ทุกๆวันดีกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรไปแบบ หวังอะไรมากครับผม
อย่างตอนนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยไหมคะหรือว่าไปรับไปส่งกันทุกวันไหมคะพี่
ก็บ่อยเหมือนกันนะครับ
ไปรับกันบ่อย
ครับเอ่อไม่ไม่ได้ไปรับอะไรกันมากหรอกบางทีก็นัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แป้งนะคะผู้ชายคนนี้เป็นไงบ้างเท่าที่คุยกันโอเคไหม
ดีมากครับผม
ก็ดีค่ะ
ถามแป้งสิ
อ๋อเหรอ
ก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
สิ่งสิ่งที่แบบว่าถูกใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออะไรอะคะ
ที่มันทำให้ไปต่อกันได้
หืม เขินอะ
ปิดหูค่ะพี่แหนมปิดหู
ไปถูพี่แหนมหัน
นี่ถามผมหรือถามใคร
ถามแป้ง
อ๋อ
แป้งทำไมต้องถามเขา
เมื่อกี้พี่แหนมตอบไปแล้วไงคะว่าแบบว่า
ถามเขาดีกว่า ฮะก็ดีก็ก็ ก็คุยกันรู้เรื่อง
ถ้าถามถึงเรื่องแบบมองไปไกลอนาคตอะไรอย่างงี้แป้งมองไม่ถึงจุดนั้นหรือยัง
มองไหม
ก็ต้องดูไปเรื่อยๆค่ะในในอดีตเคยบอกมองไกลแล้วมันก็ไม่ไกลก็มีเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แบบก็ตอบให้ตอบได้เท่าที่ตอบที่ฟังดูแล้วมันจะไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปก็เอาให้มันพอดีพอดี
จริงแอบกลัวไหมคะกลัวอนาคตจะเปลี่ยน
ไม่อะค่ะจริงๆไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยไปคิดอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วอะก็เอาให้วันนี้เรามีความสุขที่สุดก็พอ
แล้ววันนี้ทั้งสองท่านหัวใจกระชุ่มกระชวยดีใช่ไหมคะ
ดีครับดี ถ้าวันไหนมันไม่ดีเดี๋ยวผมจะมาบอกเองครับ
พี่แป้ง
เขาบอกว่าแป้งเป็นแรงบันดาลใจในการทำเพลง
อะไรนะคะ
เฮ้ยอย่าทำได้กัน ครับมันก็มีส่วนด้วยเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยผมตอนแรกมันมีเพลงที่แล้วที่ผมบอกไปเป็นเพลงโปรเจกต์ของของพี่เต็นเขาชื่อเพลง Delete ใช่ไหมมันเป็นอกหัก hurt hurt แต่ว่าอันนี้เราก็เป็นเพลงมาอันไหนๆมาโปรโมทเพลงใหม่เลยเพลงใหม่ผมชื่อเพลงจีบนะครับแล้วก็มีวงเล็บนิดนึง May I แบบว่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย จีบ
ได้ไหมคะได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนผมก่อนผมก่อนผมผมก่อนยังไม่จบ
คะ
ก็หมายถึงว่าผมอยากจะได้เพลงแบบว่าเออนึกถึงวันที่เราแบบว่า คนเราทุกคนมันมีวันที่ต้องมีจีบกันมีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็อยากได้เพลงที่มันบวกบวกรักๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าร้องเพลงรักจะขึ้นกว่าตอนเพลงอกหักคนไม่ค่อยเชื่อหน้าตาเรารู้สึกดู happy ไปหน่อยนะครับร้องไปยิ้มไปเราก็คนก็เราเอาเป็นเพลง positive นี้ดีกว่า
มีมีแต่งมาให้ส่วนตัวไหมคะโดยที่แบบไม่ได้เป็นเพลงโปรโมท
คือจริงๆอ๋อส่วนตัวเหรอฮะ
ใช่แบบแต่งให้พี่แป้งส่วนตัว
นี่บางทีวัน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 เว้นวันตื่นเช้ามันก็นึกออกก็พูดสองสามคำว่ามันยังมีอ่า
พูดว่าอะไรคะพูดว่าอะไร
อย่าพูดอย่าเลย มันไม่ที่มันมีเพลงมันมีมันมีแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเขินไปนะ
เขาร้องให้ฟังบ่อยไหมคะ
อะไรก็หลายหลายเพลงนะคะก็ลอง
ส่วนใหญ่จะเล่นกีตาร์ให้ฟังแล้วเขาไม่อยากฟังมากกว่าบอกเสียงดัง ครับ
ถ้ามีประทับใจเพลงไหน
อะไรนะคะ
ประทับใจเพลงไหน
อุ้ยก็หลายหลายเพลงเพลงเขาก็ดังเยอะ
เพลงแรกเพลงแรกเพลงแรกที่บอก
เพลงนั้นอกหักไม่อยากพูดถึง
แล้วแล้วแล้วมีคำพูดประเพลงไหนที่แบบว่าเราชอบ
มีประโยคไหนที่แบบโดนใจเราไหม
ที่แบบ ประโยคไหนที่พี่แหนมบอกทุกเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกไปดิ ไม่ก็บอกดิมันไม่ค่อยได้ไม่ชอบไม่ชอบเพลงผมหรอก
คำไหนดีอะ
หรือเพิ่งมาฟังตอนคบกัน
เคยฟังอยู่แล้วซื้อเก็บไว้ในมือถือด้วย
เออ
คือเพลงเขาก็ดังหลายเพลงเราก็เคยเคยได้ยินมาบ้าง
พี่แป้งรู้สึกไง
เออนะ
ซาบซึ้งที่ผม
พี่แป้งรู้สึกไงบ้างคะที่แบบพี่แหนมมองเราแบบเป็นแรงบันดาลใจในการแต่งเพลง
นี่คิดกันเอาเองหรือเปล่าคะ
ไม่
พี่แหนม
วันเปิดในไทยปีอิสระไปแล้ว
อ่าเเห็นไหม
แล้วทำกันบ้าง อะไรนะ
ทำกันบ้านมา
ไม่ไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีใจขอบคุณนะคะ
เออคือจริงๆผมต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าเออมันมีเพลงเนี้ยผม produce ด้วยแต่งด้วยแต่ว่ามันก็มีหลายๆคนที่ช่วยบอกไอเดียอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เราเวลาเราทำเพลงแล้วก็โอเคเราจะนึกถึงบางคนมุมนี้ตรงนู้นมุมนี้เพราะมันเหมือนแบบแบบแบบ general ทั่วๆไปนะ
หลายคน ถึงหลายคน
ไม่ใช่ <laughs> ก็หมายถึงหลายคนแต่หมายถึงว่า ทั่วๆไปแบบให้ทุกคนแบบว่าโดนหมดอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยโดนใจคนอะไรอย่างเงี้ย
เราแบบนี้แพนจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกไหมคะแบบเป็นคู่รักนักเที่ยวเหมือนกัน
ก็ กะว่าจะไปแถว เอ่อนครปฐมนะครับไปหาอยากกินหมูกรอบนะครับชอบกินหมูกรอบแถวนครปฐม ครับ
จริงใช่ไหมเนี่ย
จริง เราต้องเที่ยวในเอ่อประเทศเราบ้างต่างประเทศบ้างนิดหน่อยๆครับ
อยากไปไหนอยากไปไหนคะ
อุ้ยจริงๆแป้งชอบเที่ยวมากค่ะไปที่ไหนก็ได้ที่ได้เที่ยวค่ะไปหมด
เขมรอยากไปมากเลยช่วงนี้ไม่เคยไป
ก็ได้นะ
อยากไปดูนครวัด
เออ
อย่างในอนาคตถ้ามีงานคู่ติดต่อมาโอเคไหมครับ
ฮะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
เอ่ออย่างอย่างวันนี้ค่าตัวเพิ่มไหมคะ
มาอันนี้มาได้ใจครับผมครับผม
ตักไม่เอา
ครับผมรู้จักกันอยู่แล้วครับผม อะไรนะฮะ
ตัวให้พี่แป้งหมด
วันนี้ไม่ได้อะไรครับวันนี้ไม่อยากมาเจอพี่ๆนักข่าวบอกว่ามากันเยอะผมก็เลยมา
วันนี้ไม่ได้อะไรเลย คือคือพี่แหนมไม่ได้อะไรแต่พี่แป้งได้เต็มเต็มอย่างเงี้ย
เขาอาจเขาอาจจะได้ไหมหรอกผมไม่รู้
เฮ้ย ไม่ได้เป็นคนเดียวยังไม่รู้เลยว่าได้อะไรเท่าไหร่เนี่ย
ผมก็ไม่ได้เป็นคนดี
จริงๆมีติดต่อมาเยอะไหมคะอย่างแบบงานคู่อะไรอย่างเงี้ย
มีมาบ้างครับมีมาบ้าง
จะรับไหมคะหรือว่าต้องดูเป็น
ผมมันผม
ก็เอาที่มันเข้ากับเราอะค่ะอย่างสมมติให้ไปเล่นตลกแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่แต่แบบอย่างนี้แบบให้มากินข้งกินข้าวนึกออกปะ
ผม อ้าว
มันก็เป็นแบบ
อันนี้
เราตรงนั้นคืออะไร
ไม่หรือบางทีเล่นตลกเราอาจจะทำได้เราอาจจะทำได้ดีก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
เออ ทำไม
แล้วจริงๆค่าตัวได้เยอะ
เออ
สองคน
ไม่เยอะไม่มีมันนิดๆหน่อยๆบางทีมันเป็นเหมือนบางคนก็มารู้จักกันนู่นนี่ผ่านมาทางนู้นทางนี้เราก็โอเคมาได้เราก็มา
กลางๆก็คือปก
หรือไม่ได้ไม่ได้ไม่
ปกติเบา
บางบางคือปกติผมอีเวนต์ผมไม่ค่อยได้ไม่มีถ้าเขาเป็นเป็นอย่างนี้มาก่อนตั้งนานแล้วแต่ผมปกติผมไปเวลาผมมีงานผมจะเป็นตัวอย่างไปร้องเพลงมากกว่าเป็นคอนเสิร์ตไปเลยหรือไปอะไร แต่ไอ้พวกอย่างนี้ก็คือนานๆผมจะเจอทีผมก็ไม่รู้ว่ามันมันมัน มันเป็นยังไงก็บางทีเราสนิทกันรู้จักกันบางทีผมมาให้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตังค์อะไรผมก็ผมก็ทำมาเยอะแยะแล้ว
ๆอ่าอันนี้เรียกว่า
ครับใช่
rate ปกติเนาะ
เรื่องจริง
ปกติเนาะพี่แป้งเนาะ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ <laughs> ต้องให้ผู้จัดการคุยครับ
โอเค
ขอขออนุญาตถามค่ะว่ามีโอกาสได้ไปเจอทั้งสองครอบครัวอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ครับ เจอแล้วครับ
เป็นเป็นไงบ้าง
เออ ก็โอเคนะฮะเมื่อวานเมื่อก่อนไปร้องที่สวนลุมมาก็แม่ผมก็ไปด้วยก็เจอกันครับแล้วผมก็ไปเจอที่บ้านเขามา
คุณแม่ชมว่าไงบ้างคุณแม่ชมพี่แป้งว่าไง
ครับบอกให้ผมร้องเพลงดีๆแล้วกัน <laughs> ไม่เขาน่ารักดีครับผมกัน
เออชื่นชมไฟเขียวใช่ไหมคะทั้งสองครอบครัวเลย
โอ้โหปูนนี้แล้วพี่ปูนนี้แล้ว
เอออย่างอย่างครอบครัวพี่แป้งนี่ยังแบบต้องมีสแกนหรือว่าต้องดูอะไรให้ไหมคะหรือว่าให้เป็นการตัดสินใจของเราโดยเฉพาะ
ตอบยาก <laughs> ก็โตๆกันแล้วอะค่ะพ่อกับแม่เขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่บอกอยู่ดีๆแค่นั้นเอง
ยังมีหวงห่วงอยู่ไหมคะหรือได้แล้ว
ไม่แล้วมั้งไม่แล้วมั้ง
ตอนนี้ ไม่ระวังปล่อยแล้ว
ปล่อยแล้วตอนนี้
อืมโอเคค่ะ
ค่ะ